พระนิสรณะหมายถึงพระนิพพานที่ถ่ายถอนที่สลัดออกจากขันธ์ห้า ทีนี้ผลนะ ผลผลของอะไร ผลของเทศนาว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบเนี่ยมีผลยังไง มาดูผลของเทศนาเนี่ยนะ หน้าสองร้อยสี่สิบเอ็ดพูดถึงผลของเทศนา ผลมีสองอย่างนะถ้าแบ่งไปแล้วเรียกว่าผลโดยตรงกับผลโดยอ้อมเหมือนกันเถอะหรือผลที่สืบๆกันไปเนี่ยนะผลโดยตรงครับมุขยะผลเนี่ยผลตรงๆอันนี้หมายถึงผลของเทศนานะ ผลของเทศนาเนี่ยเมื่อฟังจบต้องได้ผลอะไรบ้างในขณะถ้าฟังธรรมเลยนะ ถ้าเรียกว่าฟังธรรมแล้วได้ผล หนึ่งสุตมยปัญญาเนี่ยต้องได้ หรือเรียกว่าถ้าว่าแบบอุกฤษหน่อยนะถ้าฟังธรรมเนี่ยผลที่จะได้ชัดเจนอ่ะก็ได้ตามวิมุตตายตนะห้าใช่ไหมว่าการฟังธรรมนี้ก็เป็นเหตุให้บรรลุได้ตามวิมุตตายตนะนะ ถ้าไม่ได้บรรลุล่ะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสุตตมยปัญญาต้องได้ได้ว่ายังไงบ้าง ถ้าฟังจบนะต้องได้ว่ายังไง ถ้าฟังแล้วต้องได้เนี่ยสุตตมยญาณเนี่ยได้อะไรได้ว่านี้ควรรู้ยิ่ง อภิญญยะ นี้ควรกำหนดรู้เรียกว่าปริญญยะนี้ควรละ ปหาตพะนี้ควรทำให้แจ้งสัจจิกาตพะนี้ควรเจริญภาเวตพะ พอฟังจบแล้วต้องแยกเป็นอย่างเงี้ยแยกว่าเออนี่ต้องรู้ยิ่งนะนี้ต้องกำหนดรู้นี้ต้องละนี้ต้องเจริญนี้ต้องทำให้แจ้งไม่ใช่ว่าก่อนฟังกับหลังฟังฉลาดเท่าเดิมก็แยก มันก็ต้องพัฒนาขึ้นบ้างไงไม่มีสุตตมยปัญญาคือรู้ว่าเออเนี่ยกำหนดรู้นะนี้ละนี้เจริญนี้ทำให้แจ้ง หรือว่าฟังแล้วก็แยกแยะออกเนี่ยนะถ้าทุกขสัจต้องเป็นยังไง สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาแยกเป็นเลย ถึงในสิ่งที่ควรรู้ยิ่งกำหนดรู้ควรละควรเจริญควรทำให้แจ้งเนี่ยก็มาแยกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็น อนัตตาเพราะในนั้นจริงๆก็ไม่ได้มีอัตตาอะไร แล้วในสิ่งทั้งมวลเหล่านั้นนะถ้าในส่วนของกุศลนี่ก็ยังมาแบ่งประเภทว่าเออเนี่ย พาเสื่อมนะเป็นอะไรหานะภาคยะนี้ส่วนแห่งการดำรงอยู่เป็นทิฏฐิภาคยะนี้ทำให้วิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นวิเศษภาคยะส่วนนี้ชำระกิเลสได้นะอันนั้นเป็น นิพเพทภาคยะ อันนั้นเป็นผลของสุตตมยญาณทีนี้ผู้ที่มีสุตตมยญาณเนี่ย ถ้าเขาฟังแล้วจุดจบจริงๆอ่ะเขาต้องจบด้วยการรู้อะไร อิทังทุกขังอริยสัจจังเพราะฉะนั้นเมื่อฟังถึงที่สุดต้องบรรลุอริยสัจว่ารู้ว่านี้ทุกนี้สมุทัยนี้นิโรธนี้นิโรธคามินีปฏิปทาถึงรู้ว่าทุกข์ก็ต้องบอกกำหนดรู้นะสมุทัยปหานะนะนิโรธทำให้แจ้งมรรคต้องเจริญอันนี้เป็นสุตตมยญาณว่าฟังแล้วต้องเป็นอย่างนั้น ผู้แสดงธรรมเองก็ต้องชี้ไปหาจุดนั้นให้ได้ ถ้าชี้ไปจบที่อริยสัจไม่ได้ก็ไม่ได้เรียกว่าธรรมกถึกอะไร ผู้แสดงธรรมเนี่ยเรียกว่าธรรมกถึกพระภิกษุไปถามว่าด้วยประการอย่างไรหนอภิกษุชื่อว่าธรรมกถึกก็คือผู้ที่แสดงธรรมเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในอุปาทานขันธ์ห้า ผู้ที่แสดงธรรมเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในอายตนะทั้งหกอ่ะเรียกว่าธรรมกถึก ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดในอุปาทานขันธ์ห้าเรียกว่าผู้ปฏิบัติดี ผู้ที่ปฏิบัติแล้วเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในอุปาทานขันธ์ห้าปฏิบัติแล้วหลุดพ้นอย่างนั้นจริงๆเพราะไม่ถือมั่นก็เรียกว่า พระอรหันต์ ย้อนมาที่วิจัยผลอีกครั้งหนึ่งนะว่าผลเนี่ยผลโดยตรงก่อนนะผลโดยตรงเนี่ยมีอยู่ เก้าอย่างด้วยกัน ข้อแรกก่อนนะสุตมยปัญญา ข้อสองรู้อัต หรืออัตถเวทเนี่ยนะ แล้วก็รู้ธรรมธรรมเวทเวทะตัวนั้นแปลว่าความรู้ รู้อัตและรู้ธรรมคำว่ารู้อัตนี่รู้ยังไง โดยทั่วๆไปเนี่ยคำว่ารู้อัต มีหลายกลุ่มนะแต่ตรงอัตหมายถึงปัจจยุบันธรรมก็ได้อัตหมายถึงปยเรียกว่าปัจจยุบันธรรมธรรมะหมายถึงปัจจัย อันนี้ในหนึ่งอีกในหนึ่งคำว่ารู้อัตรู้ธรรมเนี่ยรู้อัตก็คือรู้ว่าคำตรงนี้หมายถึงอะไร คำตรงนี้หมายถึงศีลคำตรงนี้หมายถึงสมถะคำตรงนี้หมายถึงวิปัสสนาคำตรงนี้หมายถึงมรรคคำตรงนี้หมายถึงผลฟังแล้วเข้าใจอย่างนี้เรียกว่ารู้รู้อัต ส่วนรู้พยัญชนะก็คือเห็นศัพท์แล้วรู้หมดเลยว่าศัพท์เหล่านี้มีความหมายเท่าไหร่ขอบเขตยังไงเนี่ยนะ ถ้าพูดอีกในหนึ่งก็บอกว่าผู้ที่ฟังธรรมแล้วรู้อัตรู้ธรรมเนี่ยถามว่าแค่ไหน ฟังแล้วสงเคราะห์ลงเนติปกรณ์ได้หมดเลย เอาเอาแบบตัวอย่างของเราก็คือพระมหากัจจายนะใช่ไหม พระมหากัจจายนะเนี่ยท่านฟังธรรมปั๊บเนี่ยท่านรู้เลยว่า อัฏฐะเนี่ยต้องเอานัยยะอะไรมาจับ นะเอานันทิยาวตะติปุคละหรือสีหวิกิลิตะในมาเป็นเครื่องวัดท่านฟังออกเลยแล้ว ธรรมะเหล่านี้เนี่ยต้องเอาหาระสิบหกมามาตรวจสอบมาพิจารณาอย่างไรเนี่ยนะก็ฟังออกแยกแยะได้หมดเลย ทีนี้ เมื่อรู้อัตรู้ธรรมเนี่ยก็จะต้องอบรมวิสุทธิหกประการใช่ไหม เพื่อที่จะได้ไปเข้าถึงอริยมรรคเนี่ยนะวิสุทธิหกประการคืออะไรหนึ่งศีลวิสุทธิ สองจิตตวิสุทธิสามทิฏฐิวิสุทธิสี่ กังขาวิตรณวิสุทธิห้ามัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิหกก็ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ อ้าวแล้ววิสุทธิข้อสุดท้ายไปไว้ไหนอ่ะก็ไว้ที่อริยมรรคข้างบนไงอริยมรรคข้างบนนั้นเป็น วิสุทธิข้อสุดท้ายเรียกว่าญาณทัศนวิสุทธิอยู่แล้ว อันนี้เป็นผลตรงๆของเทศนาว่าเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ยผู้ที่ฟังโยนิโสมนสิการแบบนั้นเนี่ยฟังแล้วปฏิบัติตามนั้นได้ทันที